สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักเสื้อต่อดอกสามเหลี่ยมกันนะคะ ขนาดของเสื้อตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 36 นิ้วค่ะ ความยาวของเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้ว คอลึกนะคะอยู่ที่ 6 นิ้ว แล้วก็รอบวงแขนจะอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ เราใช้เป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์ 20 ค่ะ ใช้ประมาณ 300 กรัมค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้เป็นขนาดหัวเข็ม 1.5 มิลลิเมตรนะคะ ขึ้นต้นเราจะคล้องด้ายเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะทำโซ่3ทำพอ1คอนะคะ ลงไปในวงกลม ปลดออก2ห่วงแล้วก็ค้างไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลดออก2ห่วงแล้วก็ค้างไว้ แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นทำโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำพอ1คอนะคะ ปลดออก2ห่วงค้างไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมด3ครั้งนะคะ ครั้งที่2 ครั้งที่3 แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นทำโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ พอ1คอ ปลดออก2ห่วง ค้างไว้ค่ะ ครั้งที่2 ครั้งที่3แล้วก็ขั้นด้วยโซ่5ค่ะ จากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ พอ1คอปลดออก2ห่วง ครั้งที่2 ครั้งที่3 แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำลงไปอีกนะคะพอ1คอ ปลดออก2ห่วงครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ แล้วก็ทำโซ่5ค่ะ จากนั้นทำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอ1คอ3ครั้ง ปลดออก2ห่วงแบบนี้นะคะ1ครั้ง ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบพร้อมกันค่ะ อันนี้ ทำทั้งหมด6ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วเราก็จะมาจบที่โซ่3ค่ะ เลื่อนห่วงกับหลักแรก ตรงนี้นะคะ จากนั้นขึ้นแถวที่2เราจะขึ้นที่โซ่3ค่ะ1 2 3ทำลงไปในช่องตรงนี้นะคะ พอ1คอปลดออก2ห่วงค้างไว้ค่ะ พอ1คออีกครั้งหนึ่งนะคะปลดออก2ห่วง แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นทำโซ่4ค่ะ ตรงนี้เราจะทำพอ2คอนะคะ ทำทั้งหมด3ครั้งแล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ อันนี้ครั้งที่1ปลดออก2ห่วง1ครั้ง2ครั้งแล้วค้างไว้แบบนี้นะคะ ทำลงไปอีก1ครั้งค่ะ ปลดออก2ห่วง1ครั้ง2ครั้ง ทำลงไปอีก1ครั้งนะคะ ปลดออก2ห่วง1ครั้ง2ครั้ง จะได้เป็นพอ2คอทั้งหมด3หลักตรงนี้นะคะแล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นทำโซ่4ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ทำพอ1คอ3ครั้งนะคะ แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะทำลงไปในช่องเดิมนะคะ1 2 3แล้วก็มารวบพร้อมกัน อันนี้ช่องแรกที่เราทำจะเป็นช่องโซ่5นะคะเราจะทำลายนี้ลงไปค่ะ ต่อไปในช่องถัดไปจะเป็นช่องโซ่3นะคะ เราจะทำโซ่3แล้วก็มามักธรรมดาลงไปในช่องนี้นะคะ เราก็ทำโซ่3ค่ะ จากนั้นเราจะกลับมาทำลายนี้นะคะ ก็คือทำพอ1คอ3ครั้งแล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบ จากนั้นเราก็จะทำลายนี้นะคะทำโซ่4แล้วก็ทำพอ2คอ3ครั้งแล้วก็รวบห่วงพร้อมกันนะคะแล้วก็ทำโซ่4แล้วก็มาทำลายนี้ค่ะ เราก็สลับมาทำลายนี้นะคะทำมาจนรอบนี้นะคะ ตอนนี้เราทำมารอบแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น3กลีบดอกแบบนี้นะคะ เวลาจบแถวตรงนี้เราทำโซ่3แล้วก็มากวักธรรมดานะคะในช่องสุดท้าย แล้วเราก็ทำโซ่3แล้วก็มาเลื่อนห่วงกับหลักแรกตรงนี้ค่ะ อันนี้จบแถวที่2นะคะ ขึ้นแถวที่3เราจะขึ้นที่โซ่3ค่ะ ในช่องนี้นะคะเราจะทำพอ1คอลงไป5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5จากนั้นทำโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เราก็มาทำพอ1คอลงไปในช่องนี้นะคะ5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5จากนั้นจะทำตรงหลักนี้1ครั้งนะคะ แล้วก็ในช่องโซ่3เราจะทำลงไป3ครั้งค่ะ พอ1คอนะคะ1 2 3แล้วก็ตรงหลักกวักธรรมดานะคะทำลงไป1ครั้งค่ะ แล้วก็ในช่องโซ่3ตรงนี้นะคะทำลงไป3ครั้งค่ะ1 2 3 จากนั้นเราจะทำซ้ำนะคะ ทำซ้ำตรงนี้นะคะ ก็คือขึ้นที่หลักนี้เราจะทำลงไป1ครั้งนะคะ แล้วก็ในช่องนี้เราจะทำทั้งหมด5ครั้ง พอทำตรงนี้5ครั้งเสร็จเราก็ทำโซ่5แล้วก็ทำลงมาตรงนี้อีก5ครั้งนะคะ ก็คือทำซ้ำลายตรงนี้นะคะ ทำมาจนรอบค่ะ พอเราทำมาจนรอบแล้วนะคะ เวลาจบแถว ตรงนี้ก็คือเป็นตรงที่เราทำตรงโซ่3ช่องสุดท้ายเราทำพอ1คอลงไป3ครั้ง เวลาจบแถวเราก็มาเลื่อนห่วงกับหลักแรกก็คือโซ่3ตรงนี้นะคะ ก็เลื่อนห่วงติดกันค่ะ ทีนี้ขึ้นแถวสุดท้ายแถวที่4นะคะ เราจะทำโซ่4ค่ะ โซ่3เท่ากับพอ1คอนะคะโซ่4โซ่1ก็คือเป็นโซ่ขั้นค่ะ จากนั้นเราจะข้าม1หลักนะคะ ข้ามหลักนี้แล้วก็มาทำพอ1คอหลักถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่1ข้าม1หลักนะคะข้าม1หลักแล้วก็มาทำพอ1คอหลักถัดไป แล้วก็ทำโซ่1ข้าม1หลักตรงนี้จะเหลือ1หลักนะคะเราก็จะข้ามหลักนี้ไป เราก็ทำพอ1คอลงไปในช่องโซ่5นะคะ ทำทั้งหมด3ครั้งค่ะ1 2 3ขึ้นแถวที่4แถวสุดท้ายนะคะ ต่อไปตรงมุมนี้เราจะทำโซ่9ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ในช่องเดิมนะคะเราจะทำพอ1คอลงไป3ครั้งค่ะ1 2 3พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป เราจะ ทำโซ่1นะคะทำโซ่1ข้าม1หลักแล้วก็มาทำพอ1คอที่หลักถัดไป ทำโซ่1ข้าม1หลักแล้วก็มาทำพอ1คอที่หลักถัดไปทำมาจนจบตรงนี้เลยนะคะตรงจบแถวตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำโซ่1นะคะ เริ่มที่โซ่1ข้าม1หลักตรงนี้นะคะมาทำพอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้นะคะแล้วก็มาทำพอ1คอที่หลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้นะคะ ก็มาทำพอ1คอที่หลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้ เราก็มาทำหลักถัดไปตรงนี้นะคะ โซ่1ข้าม1หลักข้ามหลักนี้แล้วก็มาทำหลักนี้ค่ะ โซ่1ข้าม1หลัก ทำหลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้าม1หลักข้ามหลักนี้นะคะมาทำหลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลัก ทำหลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้นะคะมาทำหลักถัดไป จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเหลือ1หลักนะคะเราก็ทำโซ่1เราก็ข้ามหลักนี้มาทำในช่องนี้ทำพอ1คอ3ครั้งค่ะ เอาใหม่นะคะ ครั้งที่3พอถึงตรงนี้แล้วเราก็จะทำโซ่9พอทำโซ่9แล้วเราก็จะทำซ้ำลายตรงนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้มาทั้ง3ด้านเลยนะคะ ทำซ้ำตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ เสร็จแล้วเวลาจบแถวเราก็เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงกับหลักแรกก็คือโซ่หลักที่3นะคะนับขึ้นมา1 2 3เลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ อันนี้ดอกสามเหลี่ยมอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะดอกสามเหลี่ยม ที่เราทำเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อดอกนะคะเวลาต่อดอกก็คือต่อ1ด้าน ก็จะเป็นตรงมุมตรงนี้นะคะ1มุม2มุมตรงนี้เราก็ต่อช่วงนี้ ช่วงที่ต่อก็คือช่วงโซ่1เราต่อตรงนี้นะคะก็คือช่วงมุมเราก็ต่อช่วงที่เป็นโซ่1นะคะในทุกช่องนะคะก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ช่องนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีทั้งหมด10จุดแล้วก็ตรงมุมอีก2จุด อันนี้ก็เป็นดอกที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ1ดอกส่วนอันนี้ก็คือเป็นดอกที่เรา ทำยังไม่เสร็จนะคะเหลือแถวสุดท้ายเราจะนำดอกนี้นะคะมาต่อกับดอกที่ถักเสร็จแล้วนะคะ เวลาต่อเราก็จะหันด้านผิดแบบนี้นะคะชนกัน ทีนี้ เราจบตรงนี้แล้วเราก็เริ่มแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถักมาให้ถึงตรงมุมนี้นะคะเราก็ขึ้นโซ่สีไว้ค่ะ ขึ้นโซ่สีไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อเราก็เลือกเอานะคะจะต่อมุมไหนก่อนอันนี้เดี๋ยวเราจะต่อมุมนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้เป็นด้านหลัง เราจะใช้วิธีแบบอย่างนี้เลยนะคะ หาจุดกึ่งกลางแล้วก็ แทงเข็มลงไปค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านมา อย่างนี้นะคะ วิธีการต่อเราจะใช้วิธีเลื่อนห่วงนะคะ อันนี้เราเกี่ยวไหมผ่านมา เกี่ยวผ่านตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่4ค่ะ ถักโซ่4เสร็จ เราก็มาทำชิ้นที่เรานำมาต่อนะคะ ก็คือชิ้นนี้ ทำตามลายไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นพอ1คอ3ครั้งลงไปในช่องนี้นะคะ ก็ทำ 1 2 3 เสร็จแล้ว เราจะต่อจุดถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลังนะคะ เราก็จับมาอย่างนี้นะคะ ด้านหลังชนกัน พอเราถักได้แบบนี้แล้ว จุดต่อไปเราจะมาเลื่อนห่วงนะคะ ในช่องโซ่1ตรงนี้นะคะ แทงเข็มลงไปค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านมาตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็ กลับมาทำชิ้นนี้นะคะ ข้าม1หลัก ข้าม1หลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทำพอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ2จุด จุดมุมกับจุดตรงนี้จุดแรกนะคะ เสร็จแล้วจุดต่อไปเราก็เลื่อนห่วงเหมือนเดิมค่ะ ในช่องถัดมานะคะ เลื่อนห่วงมาค่ะ แล้วก็มาทำพอ1คอ เมื่อกี้เราทำหลักนี้ใช่ไหมคะ เราก็นับข้ามมา1หลัก มาทำหลักถัดไปค่ะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงใน ช่องถัดไปนะคะ เมื่อกี้เราเลื่อนไปแล้วช่องนี้ แล้วก็มาเลื่อนช่องนี้นะคะ แล้วก็กลับมาชิ้นนี้ เราก็นับข้ามมา1หลัก หลักนี้นะคะ แล้วก็พอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ จากนั้น ก็มาเลื่อนห่วงในช่องถัดไปนะคะ ของชิ้นข้างหลังนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็กลับมาชิ้นข้างหน้านะคะ นับข้ามไป1ช่อง1หลักนะคะ แล้วก็ พอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ จากนั้นก็ในช่องถัดไปค่ะเลื่อนห่วง แล้วก็กลับมา นับข้ามไป1หลัก ทำพอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ช่องถัดไปเลื่อนห่วง นับข้ามไป1หลักค่ะ มาทำหลักถัดไป ในช่องถัดไปนะคะเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ในชิ้นหน้านะคะข้ามไป1หลัก ทำพอ1คอที่หลักถัดไปค่ะ นี่ชิ้นหลังนะคะเราเลื่อนห่วงอีกในช่องถัดไป เลื่อนห่วงค่ะแล้วก็นับข้ามมา1หลัก ทำพอ1คอนะคะ อันนี้ก็ เลื่อนห่วงในช่องถัดไปนะคะ นับข้ามมา1หลักข้ามหลักนี้มาทำหลักนี้ค่ะ ทำพอ1คอค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือ ในช่องตรงนี้เป็นช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้นะคะพอ1คอ3หลักนะคะพอ1คอ3ครั้งค่ะ1 2 3ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4ค่ะ1 2 3 4เสร็จแล้วก็จะมา ตรงมุมนะคะเราก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะหาจุดกึ่งกลางแล้วก็ แทงเข็มลงไปค่ะ เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ทำโซ่4 1 2 3 4พลิกกลับมานะคะ มาทำ ชิ้นที่เรายังทำไม่เสร็จนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำตามลายไปเรื่อยๆนะคะ ตามลายเขาก็จะเป็นพอ1คอตรงนี้3ครั้งค่ะ โซ่1นับข้ามไป1หลักข้ามหลักนี้มานะคะมาทำพอ1คอที่หลักถัดไป ตรงนี้เราก็ทำตามลายไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ ก็คือทำตรงนี้มาเรื่อยๆจนรอบแล้วก็มาเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ อันนี้ก็คือต่อได้1ด้านนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ วิธีการต่อดอกเป็นตัวเสื้อนะคะ เราจะเริ่มต่อตรงช่วงบ่าก่อนนะคะ ก็คืออันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ เราจะต่อตรงนี้ 1 2 3 4 5 5 ดอกนะคะ แล้วก็ลงมาแถวที่2ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ ดอกตรงนี้เรายังไม่ต่อนะคะ เราจะเอาไว้ต่อตอนที่เรา ถักชิ้นหลังนะคะ ทีนี้เราถักชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ พอได้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่ง เราก็จะมาเชื่อมต่อ ดอกนี้กับดอกนี้นะคะ ก็คือเชื่อมตรงนี้1จุด แล้วเราก็ต่อไปเหมือนกันนะคะ ต่อเหมือนข้างนี้ ต่อตรงนี้มา6ดอก 1 2 3 4 5 6 แล้วก็แถวบนนี้เราก็ต่อ5ดอก ดอกนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ พอต่อได้2แถวนี้แล้วนะคะ ทั้ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ เราก็จะมาต่อแถวนี้ค่ะ ก็คือแถวนี้ก็ต่อลงมาแบบนี้นะคะ ต่อจากเริ่มจากตรงนี้ต่อลงมา ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด 2 4 6 8 10 11 ดอกค่ะ ก็คือต่อให้ได้จนถึงช่วงรักแร้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คือด้านนี้นะคะ เวลาต่อด้านนี้ เวลาที่เราทำด้านนี้เราก็ต่อมานะคะ ก็คือเชื่อมต่อ ดอกนี้กับดอกนี้ นี่นะคะ เชื่อมต่อดอกนี้กับดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้กับดอกนี้ ดอกนี้กับดอกนี้ อย่างนี้นะคะ เชื่อมต่อมาเรื่อยๆ พอได้ครบ 1 2 3 4 5 ดอกแล้วนะคะ ดอกสุดท้ายเราก็จะมาเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อติดชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ทำมาพอได้สองข้างแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นช่วงคอนะคะ ช่วงคอกับช่วงแขน ทีนี้ช่วงแขนเราต่อมา เราต่อติดกัน ครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าเราว่ามันกว้างไป เราก็คือจะต่อประมาณครึ่งดอก อันนี้เพื่อนๆก็ลองสวมใส่ดูนะคะว่าถ้าพอดีก็ไม่ต้องต่อเพิ่ม ถ้ามันกว้างไปก็ต่อมาประมาณครึ่งดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ พอได้เป็นช่วงคอช่วงแขนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อช่วงลำตัวนะคะ ต่อช่วงลำตัวก็คือต่อลงมาเลยค่ะ ต่อลงมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมีดอกหนึ่งที่ว่าจะเชื่อมต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ก็คือต่อลงมาตรงๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้ว ดอกตรงริมก็จะมาเชื่อมต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแบบนี้นะคะ เราก็ต่อแบบนี้มาให้ได้ความยาวของเสื้อที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการต่อดอกเป็นตัวเสื้อค่ะ พอเราต่อเป็นตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำลายริม รอบชายเสื้อนะคะอันนี้ลายริมรอบชายเสื้อ แล้วก็จะเป็น รอบแขนนะคะ รอบแขนแล้วก็รอบคอ ตรงนี้เราจะทำ2แถวนะคะแถวแรกเราจะควักธรรมดาไปโดยรอบนะคะก็คือแถวแรกจะควักธรรมดาเก็บงานนะคะแถวที่2เราก็จะมาทำโซ่3ข้ามไป1หลักนะคะแล้วก็ควักธรรมดา ทำแบบนี้นะคะไปจนรอบ อันนี้เราทำเสร็จไปแล้วก็คือชายเสื้อคอแล้วก็แขนหนึ่งข้างเดี๋ยวเราจะทำแขนอีกข้างให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นรอบวงแขนนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อด้ายตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นพอ1คอ3หลักตรงนี้นะคะตรงช่วงมุม เราจะต่อประมาณหลักกลางนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ตรง ใต้ตรงรักแร้ตรงนี้นะคะตรงด้านล่าง แล้วก็จะต่อประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำด้ายให้เป็นปมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะต่อตรงจุดนี้นะคะ แล้วแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะควักธรรมดาลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลัก เริ่มต้น แล้วก็ เก็บไปแบบนี้นะคะจนรอบ ในช่องโซ่หนึ่งเราก็ทำลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำตรงหลัก แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะไปจนรอบเลยค่ะ พอเราทำ จบแถวนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะอันนี้แถวที่1ก็คือเป็นการควักธรรมดาโดยรอบนะคะก็คือเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้แถวที่2เราก็ขึ้นที่โซ่1ค่ะ ควักธรรมดาลงไปนะคะที่หลักแรกก่อนค่ะ จากนั้นก็ทำโซ่3ข้ามมา1หลักนะคะข้ามหลักนี้มาแล้วเราก็จะมา ควักธรรมดาที่หลักถัดไปค่ะ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ ข้าม1หลัก โซ่3ข้าม1หลัก แบบนี้นะคะ ลายริมก็ มีแค่นี้ละค่ะพอเราถักวนมารอบเราก็มาเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกอันนี้ ลายริมก็จะเสร็จแล้วนะคะพอเราถักลายริมเสร็จเสื้อตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอถักเสร็จแล้วเราก็จะได้เสื้อที่มีลักษณะเป็นคอวีนะคะ ตรงคอวีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ช่วงหลังเขาเต็มเราก็ถักต่อดอกขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น1ดอก ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีก3ดอก ชิ้นหลังเขาก็จะเต็มนะคะ แต่ของเราจะทำเป็น หน้าและหลังเท่ากันแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือดัดแปลงตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้วิธีการถักเสื้อต่อดอกสามเหลี่ยมก็มีเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องนำเสนอค่ะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ